ผมขอโทษนะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนคุณน้าต้องเป็นแบบนี้ แต่ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าผมจะไม่แต่งงานกับคุณนันเขาเด็ดขาด
แม่คะ ภูมาหาแม่แล้วนะคะ กุพาภูมากราบแม่แล้ว แล้วภูมีอะไรจะบอกแม่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
แม่คะ แม่รีบๆหายนะคะ เราจะได้จัดงานแต่งกัน นะคะแม่ แม่อยู่คุยกับภูก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้ภูก่อน
ผมขอโทษนะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนคุณน้าต้องเป็นแบบนี้ คุณดันเขาเป็นคนดีนะครับคุณน้า แต่ผมก็ยืนยันคำเดิม ว่าผมจะไม่แต่งงานกับคุณนันเขาเด็ดขาด คุณน้า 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 คุณน้า
น้ำค่ะภู แม่ แม่คะ แม่ แม่เป็นอะไรคะ แม่คะ แม่เป็นอะไร แม่ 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 ยาย แม่ ยาย แม่เป็นไร ยายกูยายแม่เป็นอะไร
ไบร์ทจ้าไปเรียกรถพยาบาลก่อนไป
แม่ แม่ ยายกูแม่เป็นอะไรแม่ แม่ แม่ ยายกูยายกูแม่เป็นอะไร แม่ใจเย็นๆก่อนนะคะแม่ แม่ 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 แม่
คุณสายลมที่ยังพัด แม้จะนานนานนานส่งให้ฉันไปสุดขอบฝัน ฉันจะจำไม่ลืมด้วยหัวใจ ด้วยรักของสายลม ด้วยรักของสายลม